5 ราศีดวงดี ถึงปีหน้าทำอะไรเฮงปังสมใจหมาย ดวงปังระยะยาว ต่อจากนี้ทำอะไรก็เฮงปังสมใจหมาย ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้างให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ยิ้มรับความสำเร็จ 5 ราศี 1. ราศีสิงห์ ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์โดดเด่นมาก โดยเฉพาะในเรื่องการงานจะมีโอกาสประสบความสำเร็จสมความตั้งใจ เพราะดวงมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือการโยกย้ายไปทำในตำแหน่งอื่นๆ เรียกได้ว่าหลังจากนี้ดวงชะตาจะดีขึ้นมาก เพราะดวงชะตาของคุณมีเกณฑ์รับทรัพย์ หลังจากนี้ไปฐานะทางการเงินจะขยับขึ้นไปอีกขั้น 2. ราศีเมษ ชาวราศีเมษดวงชะตาดี ชีวิตเหมือนฟ้าหลังฝน มีความสุขสมหวังมาเยือนในชีวิตแล้ว โดยเฉพาะเรื่องงาน มีโอกาสเจริญก้าวหน้าสมหวังในเรื่องงานไกลเกินฝัน ช่วงนี้ผ่านมาอาจจะมีหน่วงๆ เพราะเจอปัญหาเยอะ แต่ตอนนี้อุปสรรคปัญหาจะลดลง ส่วนเรื่องของการเงินนั้น ชาวราศีเมษถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีเรื่องเงินทอง ถ้ายิ่งค้าขายยิ่งดี เพราะจะมีกำไรจากการขายมากขึ้น 3. ราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนถือว่าเป็นราศีที่ดวงดี มีโอกาสสมหวังสมใจในสิ่งที่ปรารถนามากขึ้น นอกจากนี้ชาวราศีเมถุนจะมีการเปลี่ยนแปลงกำลังจะมาเยือน ไม่ว่าจะเปลี่ยนการโยกย้าย หรือการเปลี่ยนบทบาทหน้าที่ภายในองค์กร คุณจะมีโอกาสได้ผลตอบแทนในรูปแบบของเงินทอง สมกับที่เหน็ดเหนื่อยมานาน หากวางแผนเก็บเงินให้ดีงานนี้มีลุ้นรวยขึ้นได้ 4. ราศีมีน หลังจากนี้ชีวิตของชาวราศีมีนก็เหมือนจะได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง การขยับขยายการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้น หากใครท้อแท้ก็ขอให้ตั้งต้นรีสตาร์ทใหม่อีกครั้ง เพราะต่อจากนี้ไปชีวิตจะดีขึ้น แต่ชีวิตจะวุ่นวายกับหลายเรื่อง จะมีปัญหาเข้ามาให้คุณต้องแก้ไขในเรื่องของการเงิน ของชาวราศีเมษจะมีโอกาสรวยขึ้น ฐานะดีขึ้น มีโอกาสได้จากการค้าขายมาก 5. ราศีธนู ดวงชะตาโดยรวมถือว่าดีขึ้นมาก เพราะดวงมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงาน หากคุณทำการค้าขายก็มีโอกาสสมหวัง แต่จะเหนื่อยหน่อย เพราะจะมีลูกค้าเข้ามาจนคุณรับออเดอร์แทบไม่ทัน ในด้านการเงินของชาวราศีธนูถือว่าดีขั้นสุด เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่ดวงขึ้น จะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปซะทุกอย่าง หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ